มาแล้วครับผม สวัสดีครับผม ouandius แล้วนี่ก็คือ Seven Days to Die ใน part แนะนำ mod กันนะครับ ตามที่มีคนรอคอยก็คือ part นี้จะแนะนำเกี่ยวกับ turret นะ แต่ว่าจะขอเริ่มจาก Junk Turret ก่อนก็แล้วกันนะ ก่อนที่จะไปเป็นป้อมปืนแบบใช้ไฟฟ้านะ ก็ไม่มีอะไรมากไปดูกันดีกว่า ไป เอาละมาสำหรับ part แรกนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่เป็น basic basic เบาๆแล้วกันนะ มันจะมี mod ที่เพิ่มแค่ประสิทธิภาพของตัว turret ของตัวเกม อาจจะเพิ่มระยะเพิ่มแรงโจมตีประมาณนี้ ยังไม่พูดถึง mod ที่เพิ่มความหลากหลายที่อาจจะเพิ่มฟังก์ชัน หรือเพิ่มการใช้ประเภทกระสุนแล้วกันเนาะ เอาเป็นแค่ปรับปรุงพื้นฐานของตัว turret ที่มีอยู่ก่อน ไปดูกันที่ตัวแรก ตัวแรกเนี่ยชื่อว่า Bot Turret Overhaul Overhaul ของเขาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะครอบคลุมทุกอย่างจนไม่สามารถลงตัวอื่นได้หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปดู ในรายละเอียดเขาบอกว่าเป็นการปรับปรุงป้อมปืนใหม่ทั้งหมด ซึ่งเพิ่มความสมดุลที่น่าสนใจให้กับป้อมปืนเหล่านั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของป้อมปืน ด้วย mod นี้มันจะต้องใช้แบตเตอรี่ในการประดิษฐ์แล้วก็ซ่อม แล้วก็เขายังปรับแต่งความจุของกระสุน อัตราความเสื่อม ระยะการเปิดใช้งาน และจำนวนที่สามารถวางได้ โดยจะผ่านการใช้ perk ที่เหมาะสม โอเค อันนี้คือสรุปนะ ไปดูข้างล่าง ในตัว Bot Turret Overhaul เนี่ย โดยภาพรวมการปรับปรุงป้อมปืนใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะเพิ่มความสมดุลที่น่าสนใจให้กับป้อมปืน การเปลี่ยนแปลงหลักๆของพวกป้อมปืนเนี่ย ต้องใช้แบตเตอรี่ในการประดิษฐ์และซ่อมแซม ด้วย mod นี้เขารู้สึกว่าสิ่งนี้จะช่วยแก้ปัญหาการขาดพลังงาน ที่จำเป็นในการใช้งานป้อมปืนจากทุกที่ ทำให้ป้อมปืนเหล่านี้สมจริงและมีความสมดุลมากขึ้น อ๋อ อาจจะเป็นแบบว่ามาช่วยเพิ่มให้ดูสมจริง เพราะว่าป้อมปืนต้องใช้พลังงานไงใช่ไหม มีการเพิ่มครั้งใหญ่คือประเภทกระสุนใหม่สำหรับป้อมปืนขยะ กระสุนเหล็ก กระสุนประเภทนี้สามารถประดิษฐ์ได้โดยตรงจากโรงตีเหล็ก หรือบนโต๊ะทำงาน และเพิ่มความเสียหายได้ สาม เท่าเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นเจาะเกราะด้วย เอ พี แน่นอนว่าต้องใช้กระสุนเหล็ก และกระสุนเหล็กเนี่ยยังพบได้ในรายการ drop ของโลก รวมถึงชุดกระสุนป้อมปืนเหล็กด้วย ก็คือหา loot ได้ประมาณนั้น และเขายังปรับแต่งความจุของกระสุน จำนวนป้อมปืนที่วางได้ในครั้งเดียว ระยะการยิงของป้อมปืน หรือระยะการเปิดใช้งาน เวลาเราวางป้อมปืนเนี่ย ถ้าเราออกห่างป้อมปืนเกินไป มันก็จะหยุดใช้งานใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาก็จะเพิ่มระยะให้ด้วย มีการปรับปรุงความเสื่อมของคุณภาพ โดยความเสื่อมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามค่าพลังของป้อมปืน ให้ดูข้อมูลด้านล่าง โอเค ทุกอย่างยังได้รับการสนับสนุนจากค่าพลังป้อมปืนด้วย ดังนั้นจะปรับขนาดตามที่คุณลงทุนคืออะไร การเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่เหล่านี้สะท้อนให้เห็นในไฟล์การแปล ซึ่งหมายความว่า ยู ไอ ในเกมจะแสดงข้อมูลที่จำเป็น มีเพิ่มคำอธิบายครับผมใน mod อยู่แล้ว มีการเพิ่มการหันเห ก็คือน่าจะมุมกว้างนะครับผม มุมกว้างเป็น หนึ่งร้อยหก สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการเงยนะ น่าจะเงยเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาบอกว่ามันจะมี perk ที่เรียกว่า Level สอง Turret มันจะ unlock ให้เราสามารถใช้งานป้อมได้ สอง ป้อมนะ ถ้า Level ห้า จะ unlock ได้ สาม ป้อม เอ่อ รายละเอียดการเสื่อมคุณภาพนะ ข้างล่างนี่ การเสื่อมคุณภาพสำหรับป้อมปืนทั้งหมดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า ต่อการยิง หนึ่ง ครั้ง ตอนนี้ขึ้นอยู่กับระดับว่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดสาม ซึ่งหมายความว่าป้อมปืนที่คุณภาพต่ำจะเสื่อมคุณภาพที่ ศูนย์จุดสี่ ต่อการยิง หนึ่ง ครั้ง และป้อมปืนคุณภาพที่สูงสุดเนี่ยจะเสื่อมอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ต่อการยิง หนึ่ง ครั้ง แต่เดี๋ยวก่อนนั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ความสามารถพิเศษของป้อมปืนทุกระดับจะลดค่านี้ลง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นหมายความว่าผู้เล่นที่มีป้อมปืนคุณภาพสูงที่สุดและระดับสูงที่สุดจะมีคุณค่าการเสื่อมคุณภาพอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ต่อการยิง หนึ่ง ครั้ง สามารถลดค่าความเสื่อมเนี่ยได้สูงสุดที่ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ไปดูกันดีกว่าเนาะ ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดีกว่า Main file มี สอง ตัวคือ อันบนนี้เขาบอกว่าเป็นตัวติดตั้งลงในโฟลเดอร์ mod ด้วยตัวเอง หรือใช้ตัว Mod Manager ส่วนอันล่างคำอธิบายก็เหมือนกัน แต่ว่าใช้เวอร์ชันนี้หากคุณมีไอเทม Repairing Overhaul ของ mod อื่นของฉัน อ๋อ ก็คือถ้ามีตัว mod อื่นของเขานะ ก็ต้องลงตัวนี้ แต่ถ้าไม่มีก็ลงตัวนี้ไป โอเค งั้นผมก็เลือกตัวบนเนาะ ต่อมาตัวที่สองจะชื่อว่า แปด bit Mix Unlimited Junk Turret and Adjustment มันเป็นยังไง อันนี้เขาบอกว่าจำนวนป้อมปืนที่เปิดใช้งานได้แทบจะไม่มีที่สิ้นสุด ก็คือเราสามารถถือครองป้อมปืนได้ไม่มีที่สิ้นสุดเลย ระยะป้อมปืนที่เพิ่มขึ้น ความจุกระสุนที่มากขึ้น และระยะการยิง คือระยะการใช้งานเพิ่มขึ้นด้วย อ่า ข้างล่างบอกว่าจำนวนป้อมปืนที่เปิดใช้งานได้แทบจะไม่มีที่สิ้นสุด ระยะป้อมปืนที่เพิ่มขึ้น และระยะการยิงควรจะยังคงยิงได้ประมาณ หมื่น เมตร เดี๋ยวนะ หมื่น เมตรเลยเหรอ ความจุกระสุนที่มากขึ้นก็เช่นกัน และค่าพลังชีวิตที่เป็นลบเหรอ ดังนั้นคืออะไรวะ ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วป้อมปืนจะไม่พังเลย อ๋อ หมายถึงค่าความเสื่อม น่าจะเป็นอมตะ ไม่มีค่าความเสื่อมเขาพบว่าป้อมปืนเนี่ยมันพังเร็วมาก แม้จะมีเลือดที่ หนึ่งหมื่น และเมื่อมีป้อมปืนประมาณ สิบ กว่าอัน มันจะกลายเป็นงานหนักและกินทรัพยากรมาก ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ สรุปนะ ก็คือเราจะสามารถตั้งป้อมปืนเท่าไหร่ก็ได้ ระยะป้อมปืนก็จะเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ความมันจุกระสุนได้มากขึ้น แล้วก็ไม่มีค่าความเสื่อมนะครับผม สำหรับ mod นี้ไปลองมาใช้ดูดีกว่า โอ้ มีห้าตัวเหรอ ยังไงเนี่ย อันแรกก็คือเป็น mod main นะ ต้องโหลดอันนี้อยู่แล้ว อ่ะ ดาวน์โหลด อันต่อมาเป็น option ก็จะมีเป็น sound เหรอ เปลี่ยนแค่ sound ใช่ไหม จุดสี่สี่ Magnum sound Handgun sound Nail gun sound หรือ shotgun sound อันนี้คือต้องเลือกนะ ผมขอเป็นที่มันชัดๆ คือ shotgun แล้วกัน น่าจะเปลี่ยนแค่ sound หรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนแค่ sound ก็ไม่จำเป็นต้องโหลดก็ได้นะ โอเค ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ มาถึงการลองก็คือ เอ่อ ผมจะลงกับ Cat ยู ไอ นะ ก็ผมจะลงทีละตัว ต้องอธิบายก่อนว่าที่เขาบอกว่า ทั้งสองตัวเนี้ยมันเพิ่มทั้งระยะ เพิ่มทั้งระยะ เพิ่มทั้งจำนวนกระสุน เพิ่มทั้งสิทธิ์ในการใช้ มันน่าจะตีกันแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจะแยกกันลงแล้วก็รีวิวทีละตัว เริ่มจาก Bot Turret ก่อนนะ เพราะว่าผมอธิบายเป็นตัวแรกเนาะ ไปข้างใน โอเค ลากไปใส่เรียบร้อย ก็ไป run กันครับผม โอเค เข้ามาแล้ว ตอนนี้ผมก็จะมาดู Turret อย่างแรกเลย มันต้อง craft ได้เนาะ อ่ะ craft ได้ มาวาง ไหน เนี่ยกระสุน เนี่ยมีกระสุนเพิ่มขึ้นมาเห็นไหม นี่ก็เอ๊ะ เนี่ย steel อันนี้คือส่วนประกอบของ turret ก็ต้องมีแบตเตอรี่ใช่ไหม ชุดซ่อมของ turret ก็ต้องมีแบตเตอรี่ด้วย นี่อันนี้ โอ้ craft สิบนาที <laughs> ไปดูที่ perk มันจะมี perk robot ใช่ไหมที่ อันนี้ อันนี้หรือเปล่า ทำให้ใช้ได้สามป้อมที่เขาบอกนะ อันนี้นะ robotic แล้วก็ไปดูที่ craft ล่ะ หนังสือ craft ไม่ใช่ trap ต้อง robotic อ่ะ ก็จะมีป้อมกระทุ้งอันนี้ของตัวเกมอยู่แล้ว ลองอ่านหนังสืออาเสกหนังสือมา หนังสือ robotic นี่ อ่านแค่หกสิบเล่มก็พอ โอเค ตอนนี้ผมจะเสกออกมา อันนี้กระสุนธรรมดา มันต้องมีกระสุนที่เพิ่มเข้ามา แบบเป็น แบบเป็นอันนี้ไม่มี มีแต่แบบเป็นกล่องเหรอ น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่า เนี่ยสร้างป้อมได้แล้ว แล้วกระสุนก็มี เอ พี ก็มีกระสุน steel เพิ่มเข้ามา แล้วมันให้มาซะเยอะเชียว เอ พี steel แล้วกัน ร้อยสิบหก นะ ปกติมันเท่าไหร่วะเนี่ย ผมต้องลองที่ถนนนี่จะได้ไกลๆ โอเค ผมจะวางนี้ ดูซิว่าระยะมันไกลขนาดไหน ประมาณนี้นะ แล้วก็ปรับความกว้าง เพิ่มความกว้างเลยใช่ไหม อันนี้ลองกระสุน อันนี้ลองกระสุน เอ พี ธรรมดา ตอนนี้ผมวางได้ตัวเดียวเห็นไหม ไปลองอัพ perk ดู robotic ต้องการอะไร Intelligence สาม อันนี้ก็อะไร Intelligence ห้า อัพให้หมดเลยอะ Robotic เนี่ยใช้ได้สองแล้ว บอกว่าใช้ได้อีกอันนึง น่าจะเป็นสามนะ อันนี้กระสุนแบบ steel แบบธรรมดา steel ธรรมดา นี่ร้อยหกสิบเก้าเลย ก็คือยิ่งอัพ skill ก็ยิ่งเพิ่มกระสุนเนาะ โอ้ไกลมาก <laughs> ลองเสกซอมบี้ดิ โอ้โหโคตรแรง <laughs> เอาผมจะลองวางอีกตัวนะว่าจะได้หรือเปล่า มันจะเกินสามได้ไหม เอาไปวาง เอาวางตรงเนี้ย อ่า มีตัวหนึ่งเหี่ยวไปเห็นไหม ไง เพราะฉะนั้นใช้ได้แค่สามนะครับผม แต่ระยะผมไม่ได้เทียบกับตัวเกมหลักนะ ผมว่ามันก็ไกลใช้ได้อยู่ แต่แบบไม่ได้เวอร์วังอันนี้นะครับผม ยังมีความแบบ ยังมีความเป็นตัวเกมอยู่ อ่า โอเค จบการรีวิวสำหรับตัวนี้ มาถึงอีกตัวหนึ่งที่เราต้องโหลดมาสองไฟล์ที่เขาบอกว่ามีตัวไฟล์ option ที่เป็น sound อ่ะ ผมเลือกไฟล์ shotgun มา ไม่รู้ว่ามันจะใส่กระสุน shotgun หรือเป็นแค่ซาว มาลงเลยแล้วกัน อันนี้ตัว main ต่อไปเป็นตัวซาว อ่ะ เอาไปใส่ โอเค แล้วก็ไป run อ่า เข้ามาอีกรอบ คราวนี้เหมือนเดิม เอาโต๊ะ craft ออกมา ไปดูที่พิมพ์คำว่า turret แล้วกัน มีแบบธรรมดา กับแบบไม่ธรรมดา หรือเปล่า ทำไมอันบนกับอันล่างมันต่างกัน อันบนคือ craft ได้เลย แต่ใช้ของเยอะมากดูดิ craft นานด้วย ส่วนอันล่างคือของตัวเกมปกติ ยังไงกระสุนก็ ก็ไม่มีเพิ่ม ไปดูใน ดูใน perk สิ การ craft robotic ก็คือ craft ได้เลยอ่ะ น่าจะเป็นของ mod นะที่ craft ได้เลย ไปลองเอ่อเสกมาก่อนเนาะ เสกป้อมปืน ก็มันก็มีแบบเดียว ผมลองพิมพ์ดูดีกว่า แล้วก็เอาเอาหมวดออก เอาหมวดออก มันก็มี turret ตัวเดียวนะ อ่ะ อันนี้ผมจะลองอ่านหนังสือ แล้วผมก็จะขอกลับไปดูสูตร ว่ามันใช้ของเท่ากันหรือเปล่า เฮ้ย ของต่างกัน อ๋อ มีคุณภาพตรงนี้ เนี่ยที่เขาบอก มันของ mod ที่แล้วนี่หว่า ไอ้คุณภาพอะลืมดู ทำไมมัน อ๋อ ผมต้องอ่านให้ครบดิ ใช่ป่ะ ผมว่ามันออกมาเป็นตัวเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าสูตรมันคนละสูตรกันนะ สูตร craft คนละสูตรกัน ของ mod จะ craft ได้นานมาก นานกว่า ของตัวเกม craft ปกติใช้ Legendary Part เออ ของ mod เนี่ยไม่ต้องใช้ part robotic ด้วยนะ ก็คือต้องอ่าเลือกเอาแล้วกันเนาะ แต่ว่าคราวนี้เรามาดูประสิทธิภาพกันดีกว่า เอากระสุนมาด้วย กระสุนธรรมดานี่แหละ ที่ผมจะลองลงไปมีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะ เริ่มจากตัวแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังได้อยู่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ก็ยังได้ ผมว่ามันได้ ได้อีกอะ เป็นร้อยก็ได้ ผมว่าอันเนี้ย ดูดิ แล้วระยะ ขอดูระยะหน่อยนะ ยังทำงานอยู่เลย ทำงานอยู่นะ ทำงานหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่เห็นละ แต่เหมือนจะทำงานอยู่ ผมว่ามันทำงานน่ะ ไกลมาก ลงตัวที่มันไอ้นี่แล้วให้มันวิ่งไล่ผม มันไอตัวป้อมปืนจะยังยิงได้อยู่ไหม ไบเกอร์ ต้องหันมาด้านนี้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตาย อ่ะ ผมวางใหม่อย่างนี้นะ แล้วผมจะให้ผีมันไล่ผม ดูซิว่า ป้อมจะยิงไปถึงไหน เออ ไบเกอร์ เนี่ยยังยิงอยู่นะ เฮ้ย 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 ไม่ยิงแล้ว ไม่ยิงแล้ว คือระยะทำ <laughs> โห โคตรอึด คือระยะทำงานน่ะ ผมว่ามันไกล แต่ว่าระยะการมองเห็นของป้อมอ่ะ มันไม่ได้ไกลนะ เนี่ย อ่ะ ผมลองยืนตรงนี้ ดูดิมันจะยิงไหม ไอตัวที่อยู่ข้างๆผมเนี่ย ผมจะดูนะระยะมันขนาดไหน เอ้า ยิงฝั่งนี้ดิวะ เออ เออ ยิงอยู่ ยิงอยู่ ระยะการมองเห็นของป้อมก็ไกลแหละมั้ง แต่ว่าไม่ได้ไกลเท่ากับสิทธิ์ สิทธิ์การเปิดใช้งาน ระยะการยิงของป้อมกับระยะการเปิดใช้งานไม่เท่ากัน ระยะการเปิดใช้งานผมว่าเป็นอนันต์น่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ แล้วก็ป้อมเป็นอมตะนะครับผมสำหรับ mod นี้ไม่มีค่าความเสื่อม ต้องรีวิวอะไรอีกละ mod เนี้ยไม่มีแล้วเนาะ ลองไปใช้กันดูนะครับผม เลือกกันระหว่าง mod ที่ดูเพิ่มจากความสมจริงขึ้นมานิดนึงกับ mod ที่มันเพิ่มความเวอร์วังอลังการไปเลย แต่ผมว่าถ้าสมมุติเราตั้งป้อมไว้เงี้ย แล้วป้อมทำงานตลอดเวลา มันก็สมจริงนะ มันก็สมจริงในอีกรูปแบบหนึ่งอะ โอเค ไปลองใช้กันดูแล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผม <laughs> เห็นไหม จิ้วจิ้ว เอ่อ อันนี้ขอเป็นแบบง่ายๆสำหรับ Junk Turret ก่อนนะครับผมที่เพิ่มอะไรไม่วุ่นวายนะ ลงง่ายๆ แล้วสรุปว่ามันเพิ่มแค่ซาวเนาะ <laughs> ผมก็ลืมสังเกตไป เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้าก็จะมี Junk Turret อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้สามารถใช้กระสุนอื่นได้อีก รอติดตามนะครับผมสำหรับ part นี้ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ ไปละ วาง